มีน้อง X1 โพไซดอนถามพี่โจเต่าแดงว่า touching ที่ดีที่สุดควรอยู่ที่กี่มิลนะฮะที่พี่โจอธิบายเพิ่มเติมบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า touching คืออะไรนะฮะ touching คือความสูงของสายนะฮะเวลาเราเล่นกีตาร์เนี่ยมันควรอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ โอเคใครที่มีปัญหานี้อยู่นะฮะมาดูคลิปนี้เลยนะฮะนะฮะแต่ต้องขอติดตามนะว่าที่น้องถามเนี่ยเป็นกีต้าร์โปร่งนะเพราะว่ากีต้าร์โปร่งและกีต้าร์ไฟฟ้าเนี่ยความสูงมันไม่เท่ากันนั่นเองนะฮะมาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะจริงๆแล้วความสูงกี่มิลเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่เราชอบเลยอ้าวจะบ้าเราตอบอย่างนี้นะฮะมันจริงนะฮะจริงๆมันต้องทดสอบนะฮะว่าจะเป็นแบบสูงเฮ้ยลองเล่นดูเป็นไงลองเตี้ยลงนะฮะประมาณนี้เนี่ยหลักการง่ายๆนะฮะแต่พี่โจต้องขอแนะนำเลยเพราะบางคนมือใหม่ไม่รู้นะว่ามันประมาณไหนที่เป็นมาตรฐานนะพี่โจมาแจกสูตรลับเลยนั่นเองนะฮะที่โจใช้อยู่แล้วก็ที่โจเซตให้กับลูกค้าร้านเต่าแดงด้วยนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะต้องเข้าใจตารางตรงนี้ก่อนเลยนะฮะว่า ความสูงของสายแบบสูงแล้วก็แบบเตี้ยเนี่ยมีข้อดีและข้อสังเกตยังไงมาดูที่สายสูงดีกว่าข้อดีของมันสายสูงเป็นไงสายสูงเสียงกีตาร์จะออกเต็มตูมตูมตูมเลยนะฮะแล้วก็ข้อสังเกตคือต้องใช้แรงที่กดเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะทำให้เจ็บนิ้วได้แต่แลกกันคือเสียงเต็มนั่นเองมาดูที่สายเตี้ยๆบ้างดีกว่าข้อดีเอาง่ายๆเลยโอ้เล่นง่ายแทบไม่ต้องออกแรงเลยนะฮะแต่ข้อสังเกตของมันก็คือ เสียงอาจจะเรียกว่าไม่ค่อยเต็มออกแบบจิ๊บจิ๊บนั่นเองนะฮะแต่บางทีถ้าดีดแรงนะอาจจะมีอาการติด buzz คือมีเสียงแบบสายติดกับ fret มันจะมีเสียงเหมือนเหล็กกรีดกรีดทำให้อาจจะเล่นไม่สนุกเลยนั่นเองโอเคประมาณนี้ถ้าเราเข้าใจหลักการนี้แล้วเราดูเลยดีกว่าว่ามันควรจะกี่มิลนะฮะแต่พี่โจขอแยกเป็นสไตล์แล้วกันถ้าเป็นสายแบบตีคอร์ดเนี่ยความสูงควรอยู่ที่ 2.5 มิลถึง 2.8 มิลนะฮะแต่ถ้าเป็นสายแบบเกาหรือ fingerstyle ต้องเตี้ยๆหน่อยก็ประมาณ 2.3 มิลถึง 2.5 มิลลิเมตรนั่นเองโอเคพอเรารู้คำตอบแล้วแล้วเราจะไปวัดดูว่าเฮ้ยกีตาร์เรามันสูงเท่าไหร่เราไปดูกันเลยเดี๋ยวพี่โจไปสอน โอเคนะฮะก่อนที่เราจะมาวัดระยะสายนะฮะเราต้องตั้งคอกีตาร์ให้อยู่ในระดับมาตรฐานก่อนนั่นเองแต่พอเราตั้งแล้วนะฮะเราก็เอานำไม้ทัดมานั่นเองนะฮะมาวัดที่บนก้าน fret 12 คืออยู่ตรงนี้นะฮะเราจะวัดระยะของบนก้าน fret นี้กับใต้ท้องสายนี้นะครับและข้อสังเกตตรงนี้ฮะเราต้องเอาไม้ทัดวางตั้งฉากดีๆนะฮะห้ามเอียงแบบนี้เห็นปะถ้าเอียงนี่ตัวเลขงงไปหมดเลยนะฮะนี่ตั้งฉากโป๊ะนะฮะ ไม้ทัดแนบสายเรามาดูระยะห่างของมันนะฮะตอนนี้อยู่ที่ 2.5 มิลโอ้โหไม่ต้องเซตเลยตีคอร์ดมันแน่นอนนะฮะง่ายๆแค่นี้เองในการวัดระยะของสายนั่นเองอยากให้พี่ๆน้องๆไปลองวัดความสูงของสายกีตาร์ของเรานั้นว่ามีความสูงกี่มิลและคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมนะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกด love กดติดตามและกดแชร์นะฮะเจอกันคลิปหน้าชาวเต่าแดงฮะไปแล้วครับผม